สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องยุพินทำนายฝันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาฟังกับความฝันที่ว่า ฝันว่าไฟไหม้บ้านนะคะ การที่ฝันว่าไฟไหม้บ้านนั้น สามารถทำนายความหมายได้ว่า ชีวิตในช่วงเวลานี้ของเจ้าของความฝันกำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ให้เตรียมความพร้อมรับมือไว้ให้ดี การที่จะทำอะไรในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้บ้าง อย่าทุ่มเทด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ด้านการทำงานในช่วงนี้อาจเกิดความสับสนขึ้น หากตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ จะสามารถทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากมีอุปสรรคหรือขัดข้องใดๆเกี่ยวกับเรื่องงานในระยะนี้ จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งเป็นเพศตรงข้าม ที่ทำให้งานสำเร็จไปได้อย่างราบรื่น สำหรับความหมายในเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่แล้วในช่วงระยะนี้อาจมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์กับคนรัก ควรหาเวลาไปพักผ่อนแล้วพูดคุย เพื่อปรับความเข้าใจกันให้ดีขึ้น อาจมีเหตุให้ต้องทะเลาะกับคนรักอย่างรุนแรง ดังนั้นควรใจเย็นให้มาก ต่อไปนะคะ ฝันว่าไฟไหม้บ้านหลังเก่า ถ้าได้ฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านหลังเก่าที่เคยอาศัยอยู่ มีความหมายของความฝันว่าช่วงระยะนี้กำลังจะมีญาติมิตรหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกลจะเดินทางมาหา ด้านการทำธุรกิจหรือทำการค้าขายช่วงนี้จะดี มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมาก โดยจะมีโอกาสติดต่อสร้างความสัมพันธ์กับต่างชาติ ที่จะทำให้การงานและธุรกิจเป็นไปได้ดีขึ้น มีเงินมีทองเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่เรื่องการทำสัญญากู้ยืมเงินกับธนาคารให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาที่ไม่สมบูรณ์นะคะ จะทำให้เกิดปัญหาและความล่าช้าได้ ส่วนความหมายในเรื่องของความรัก คนยังโสดกำลังจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่จะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แล้วก็มีโอกาสเกิดปัญหาชู้สาว อย่าเปิดโอกาสให้คนที่ไม่คิดจะจริงจังด้วย เพราะมีโอกาสพลาดพลั้งได้มาก ฝันว่าไฟไหม้บ้านคนอื่นนะคะ การฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านคนอื่นนั้น สามารถทำนายความหมายของฝันได้ว่า เจ้าของความฝันกำลังจะมีโอกาสได้เจอกับเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยน่าพอใจ จะมีความกังวลอยู่ในใจ จนทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก หน้าที่การงานไม่ค่อยราบรื่น จะมีปัญหาจากการเจรจาจนทำให้เกิดความขัดแย้ง อาจจะมีคนมาขอร่วมลงทุนธุรกิจด้วย แต่ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นัก ด้านการเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา จะเก็บเงินไว้ไม่อยู่ สำหรับความหมายเรื่องของความรักนั้น คนที่ยังโสดอยู่ อาจจะได้พบรักกับคนที่มีอายุห่างกัน ส่วนคนที่มีขอโทษค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว แต่กำลังแอบคบซ้อน ให้ระวังจะถูกจับได้ ต่อไปนะคะ ฝันว่าไฟไหม้บ้านแต่ดับไฟทัน ถ้าฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านแต่สามารถดับไฟนั้นได้ทัน จะมีความหมายของความฝันว่า ให้เจ้าของความฝันระวังการเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุภายในบ้าน ในช่วงระยะนี้จะทำอะไรต้องระมัดระวังให้มาก เพราะมีโอกาสถูกใส่ร้ายหรือถูกนินทาว่าร้ายอยู่เป็นประจำ ให้ระวังการต้องรับผิดชอบในเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำ ด้านการเงินในช่วงนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน เพราะอาจเกิดความผิดพลาด และผลที่ได้รับอาจเป็นอาจไม่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้มากนัก หนี้สินอาจเรียกเก็บไม่ได้ หรืออาจจะกลายเป็นหนี้ศูนย์ได้ ส่วนความหมายในเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังการที่มีความลับต่อกัน และอย่าเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ เพราะอาจมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยเกิดขึ้นได้ค่ะ เลขนำโชคนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เลขเด่นรองนะคะ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบแปด หก แปด เจ็ด จบสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ